หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เทิดทูนชาติ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการนทพ.พัฒนาประจำวันที่ 29 สิงหาคม 2567 ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 934 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจังหวัดอุทัยธานีครับ ในวันนี้นะครับมาติดตามในส่วนของหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับได้จัดกำลังพลชุดประสบภัยนะครับในการออกติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยครับ เริ่มต้นที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 11 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 11 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับได้ประสานงานกับส่วนราชการในพื้นที่ครับในการออกตรวจสอบระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำน้อยรวมถึงพื้นที่ลุ่มต่ำตลอดจนพื้นที่ที่เกิดน้ำท่วมซ้ำซากครับโดยทางหน่วยได้เตรียมความพร้อมของกำลังพลและยุทโธปกรณ์ในการให้ความช่วยเหลือประชาชนตลอด 24 ชั่วโมงเมื่อมีการร้องขอครับณศาลากลางจังหวัดอ่างทองและพื้นที่ของตำบลบางจากอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง ในขณะที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 12 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับได้จัดชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วครับในการลงพื้นที่สำรวจระดับน้ำในลำคลองที่สำคัญฝายเก็บน้ำในลำคลองและพื้นที่ลุ่มต่ำตลอดจนพื้นที่ที่เกิดน้ำท่วมซ้ำซากครับซึ่งในขณะที่ผลของการออกตรวจอยู่ในเกณฑ์ปกติครับทั้งนี้ทางหน่วยนะครับได้เตรียมความพร้อมของกำลังพลและยุทโธปกรณ์ในการให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยที่อาจจะเกิดได้ตลอด 24 ชั่วโมงเมื่อมีการร้องขอในพื้นที่ของอำเภอนาดีอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ ไปที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 13 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับโดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 13 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับได้จัดชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วของหน่วยนะครับร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่ประชาชนในพื้นที่ในการไปสำรวจนะครับระดับน้ำในพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยซึ่งผลของการสำรวจนะครับอยู่ในเกณฑ์ปกติครับทางนี้ทางหน่วยนะครับได้มีการเตรียมพร้อมในเรื่องของกำลังพลและยุทโธปกรณ์ในการออกให้ความช่วยประชาชนเมื่อมีการร้องขอณพื้นที่ของอำเภอท่ายางและอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีครับ ในขณะที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 14 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับได้จัดกำลังพลชุดภาษาภัยของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 14 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับในการออกตรวจสอบสภาพน้ำบริเวณคอสะพานฝายเก็บน้ำในลำคลองและพื้นที่ลุ่มต่ำตลอดจนพื้นที่ที่เกิดเหตุน้ำท่วมซ้ำซากพบว่ายังอยู่ในเกณฑ์ปกติครับทางนี้ทางหน่วยนะครับได้มีการเตรียมความพร้อมเรื่องของกำลังพลและยุทโธปกรณ์ในการให้ความช่วยเหลือประชาชนตลอด 24 ชั่วโมงเมื่อมีการร้องขอครับณพื้นที่ของตำบลบ่อพลอยตำบลนนทรีอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดครับ ไปที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 15สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 15สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับได้จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่โดยของหน่วยนะครับในการออกสำรวจพร้อมเฝ้าติดตามเรื่องของสถานการณ์น้ำในพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในพื้นที่ของจังหวัดอุทัยธานีและพื้นที่ของจังหวัดชัยนาทนะครับมาปิดท้ายกันที่ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับได้ดำเนินการเตรียมความพร้อมรับมือในการช่วยประชาชนในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดอุทกภัยในช่วงของฤดูฝนทางนี้ทางศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับได้จัดชุดเฝ้าระวังประสานงานกับสำนักชลประทานที่ 10 และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอย่างต่อเนื่องเพื่อเตรียมพร้อมเรื่องของกำลังพลและยุทโธปกรณ์ในการให้ความช่วยเหลือประชาชนอย่างทันท่วงทีครับณสถานีวัดระดับน้ำ S33 ตุมศิลาและอบต.ตุมศิลาอำเภอลมเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ และนี่คือข่าวทั้งหมดนะครับในช่วงเวลาของรายการนทพ.พัฒนาประจำวันนี้ติดตามข่าวการปฏิบัติงานของหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ใหม่ในวันต่อไปครับสวัสดีครับ
รักชาติชาวประชากว่าสิ่งใด สร้างแบบแผนกำหนดเป็นนโยบาย พวกเราภูมิใจ ร่วมกันพัฒนา